ฉันมองขึ้นบนยอดเขาก็จะมีวิหาร มณฑปอยู่อันหนึ่ง วิหารน้อยอันหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือมณฑปซึ่งร้าวมากเราก็นอน ขวัญผวาทุกวันว่าจะถล่มมาวันไหนฉันขับรถข้ามสะพานมาฉันเห็นแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าฉันไม่เห็นมันเป็นคนเป็นอะไรที่ทำใจไม่ได้
อันนี้ครับผมถ้ามันพังไปเนี่ยชาวบ้าน และผู้มีจิตศรัทธาที่อยู่ในตำบลในอำเภอของเรานะครับเขามาสักการะบูชากัน เป็นประจำนะครับและตอนนี้มันได้ทรุดโทรมมาก อันนี้ผมกลัวที่สุดแล้วครับและชาวบ้านกลัวที่สุดเลยตอนนี้ถ้ามันพังทลายไปมันก็สูญสิ้นไปจิตใจของชาวบ้านเรานะครับ เราก็สูญสิ้นไปด้วยแล้วครับกับภาพประวัติศาสตร์ของเราที่มัน มีมาช้านานนะครับ
มณฑปรอยพุทธบาทหรือสถานที่สำคัญพวกนี้มันเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นที่น่าเสียดายถ้ามณฑปอันนี้นะครับ พังลงไปอีก มันถึงเวลาแล้ว ที่ความสำคัญของศาสนสถานแห่งนี้นะฮะไม่ว่าวิหารน้อยที่จะบูรณะใหม่หรือว่ามณฑปถ้าพังทลายลงไปอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะครับของคนนครสวรรค์แล้วก็ ว่าไปแล้วมันขึ้นทะเบียนโบราณสถานเนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติไปแล้ว
วัดเขาดินใต้นั้น สร้างราวๆสมัยอยุธยา มาประมาณ300กว่าปีแล้วบนยอดเขา ได้มีวิหารน้อยหนึ่งหลัง และตอนนี้ก็มีมณฑปอีกหนึ่งหลังคู่กันมาตลอดแต่บัดนี้วิหารน้อยนั้นได้ทรุดโทรมแล้วก็พังลงไป โดยที่คณะกรมศิลป์นั้นไม่ได้เข้ามาดูเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นมันแตกร้าวหรือพังยุบไปเหมือนกับวิหารน้อยเพราะว่าญาติโยมสาธุชนนั้นมีความศรัทธามีรอยพระพุทธบาทเมื่อสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละท่านได้นำเข้ามาแต่ตอนนี้เอาไว้ไม่ได้เพราะทรุดโทรมจะพังเต็มทีแล้วก็อยากจะให้กรมศิลป์หรือชาวคณะด็อกเตอร์ไปสนับสนุนให้มาดูแลหรือมาปรับปรุงก่อสร้างใหม่ให้มันดีขึ้น เพราะญาติโยมนั้นตั้งใจอยากจะให้มาบูรณะใหม่
วันนี้พระมณฑปทรุดโทรมลงไปมากนะครับเราก็อยากให้สัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีเนี้ยนะครับคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานต่อไป การบูรณะดูแลให้มันกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากแล้วก็พวกเราเองไม่มีความสามารถ อยากจะเรียนผู้เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจช่วยเข้ามาดูแลพัฒนาบูรณะพระมณฑปหลังนี้ ให้สมดังเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษของเราที่สร้างขึ้นไว้ก็ฝากท่านดร.นีโอนะครับที่ เข้ามาช่วยพวกเราอยากให้ท่านประสานงานแล้วก็ติดตามถึงการที่จะบูรณะพระมณฑปหลังนี้ ให้สมเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษของคนเขาดินที่อยากจะแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เรามีกันครับ
หลังจากที่ผมนะครับได้รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับผมได้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปปรึกษากับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมได้มีมติเห็นร่วมกันว่าการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์มณฑปหลังนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนาของชาติดังนั้นครับทางชาวบ้านจึงฝากผมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคไทยภักดีนะครับประสานนะครับกับกรมศิลปากรแล้วก็ทางด้านของคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีการสำรวจและก็บูรณะมณฑปหลังนี้โดยเร่งด่วนความหวังของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ที่ฝากมายังผมและพรรคไทยภักดีในครั้งนี้ผมจะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อให้มณฑปหลังนี้ได้รับการบูรณะนะครับปฏิสังขรณ์เพื่ออยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยสืบไป